สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับสำหรับ How Deep Is Your Love ก็จะเป็นท่อน อ่า pre-chorus นะครับ หรือว่าท่อน bridge นั่นเอง มาดูนะครับว่าผมใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ท่อนนี้ไปคอร์ด C ก่อนนะครับ C major เซเว่น นะครับ เมโลดี้เป็น นะครับ สไลด์ไปตัว F sharp นะครับ สายสี่ แล้วก็สายเปล่าตัว G ครับ สายสาม แล้วก็ไปโน้ตตัว E สไลด์จากตัว D ไปนะครับ สายสอง แล้วก็มาลงคอร์ด C major เซเว่น เลยครับ รวมกันเป็น คอร์ดถัดไปนะครับ คอร์ดนี้ในเพลงไม่มี แต่ว่าผม ผมเอามายืมใช้แป๊บเดียวนะครับ ก็คือคอร์ด C sharp diminished เซเว่น นะครับ นะครับ เมโลดี้เป็นตัว E ตัวเดิมนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆจะแช่คอร์ด C ไว้ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมรู้สึกว่ามันโล่งเกินไปก็หยิบยืมมานะครับ เป็น C sharp diminished นะครับ ใครที่อยากลองเอาไป adapt apply ดูก็ลองดูนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน แล้วถัดไปนะครับ เมโลดี้คือตัว F sharp ตัว G ตัว A ครับ แต่ว่าผมเล่นขั้นคู่เข้าไปนะครับ ก็คือเป็นคู่นี้ครับ ใช้ตัว A มาช่วยนะครับ สายสี่ แล้วก็ตัว B มาช่วยครับ รวมกันเป็น แล้วก็ไปโน้ตตัว A มาลงคอร์ด B minor เซเว่น ครับ รวมกันใหม่นะครับ ลง B minor เซเว่น นะครับ เล่นแค่เบสตัวเดียวพอนะครับ B minor เซเว่น แล้วก็ pull off นะครับ Melody นะครับ ก็คือ A ไป F sharp นะครับ ขึ้นมาตัว E ครับ ไปตัว B สายสาม แต่ทีนี้เล่นเป็นรูปคอร์ดนะครับ ก็อาจจะจับยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ดีดเบสอีกทีหนึ่ง แล้วก็ต่อไปเป็น ตัวนี้เป็นเมโลดี้เดี่ยวๆเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วไปลงคอร์ด A minor สิบเอ็ด นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ จริงๆเมโลดี้ตัวนี้เป็นตัวเดิมก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมอยากได้เสียงที่มันค้างไว้ ก็เลยมาเล่นฟอร์มนี้ครับ กลายเป็นคอร์ด A minor สิบเอ็ด พอดีนะครับ โอเค รวมกันนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ เป็นเมโลดี้สายเปล่าครับ ง่ายๆเลยนะครับ ตัว B ใส่สอง ไปตัว A ใส่สาม แล้วก็อาจจะ pull off ก็ได้นะครับ มาลงคอร์ด F flat ไฟว์ นะครับ เห็นไหมครับ ตัว flat ไฟว์ ก็คือตัว B natural นะครับ ปกติจะต้องเป็นตัว C ใช่ไหมครับ flat ลงไปก็เป็นตัว flat ไฟว์ ซึ่งตกที่เมโลดี้พอดีนะครับ แล้วก็เมโลดี้เป็นตัว D ต่อครับ แล้วก็เป็นตัว B ครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปตัว A ครับ รวมกัน โอเคนะครับ เสร็จแล้วไปคอร์ด G ครับ เมโลดี้ pick up ขึ้นมาเป็นครับ D G A แล้วก็ B ใส่สองครับ แล้วก็ถัดไปเล่นโน้ตตัว D ครับ ใช้นิ้วก้อย ลดเบสลงมาเป็นตัว F sharp นะครับ แล้วก็เมโลดี้สายหนึ่งครับ แล้วก็ดีดเบสสายเปล่าสายหก ตัวนี้จะเห็นการเคลื่อนที่ของคอร์ดนะครับ คือคอร์ด G on F sharp แล้วก็ on อ่าแล้วก็ E minor นะครับ ลดลงไปนะครับ สุดท้ายครับเป็นขั้นคู่ อันนี้ทำนองนะครับ แต่ว่าผมใช้ขั้นคู่เป็นตัวนี้ครับ ตัว B แล้วก็ตัว C ไป D ครับ นี่นะครับ แล้วก็มาลงเบสตัว D ครับ แล้วก็เป็นคอร์ด D ด้วย แล้วก็เมโลดี้ครับ C T How deep is your แล้วก็ love ผมมาเล่น harmonic นะครับ ใส่สองโน้ตตัว B ครับ ช่อง สิบสอง แล้วก็มาลงคอร์ด G เพื่อที่จะไปท่อนถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมเล่นรวมกันให้ดูนะครับ C sharp dim อ่าอันนี้ก็คือท่อน bridge นะครับ ก็เอามาฝากกันในวันนี้นะครับ เป็นสอนทุกศุกร์ใน อี พี ที่ สาม สำหรับ How Deep is Your Love นะครับ ยังไงลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำแล้วก็ฝึกเล่นดูได้นะครับ สวัสดีครับ